สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ขับรถมาพอดีเจอสะพาน ตรงนี้เป็น ทางรถไฟยกระดับช่วงอำเภอมวกเหล็กนะครับ เห็นมันวิวสวยดีนะครับ ก็เลยถือโอกาส ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ จุดนี้นะครับถ้า ใครที่อยากจะมานะครับ มันอยู่ตรง ถนนหมายเลขสองสองสองสี่นะครับ หรือค้นหาปอตอท.มวกเหล็กก็ได้นะครับ มันก็จะ มองเห็น ทางรถไฟยกระดับตรงนี้แล้วนะครับ ก็เป็นทางรถไฟที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ความสูงอยู่ที่ตามที่หาข้อมูลมานะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ จุดที่สูงที่สุดเนาะ ก็เป็นทางรถไฟที่มาจากมาบกระเบาชุมทางถนนจิระนะครับ ซึ่งระยะทางประมาณ ห้า กิโลนะครับ ก็เนื่องจาก ช่วงนี้นะครับเป็นแอ่งกระทะนะครับ มีภูเขานะ จากเดิมทางรถไฟเขาจะลัดเลาะไปทางภูเขานะครับ แล้วก็ เขาได้ ทำโครงการก่อสร้างเป็นทางตรงนะครับ แล้วก็เพื่อ ไม่กระทบกับพื้นที่ของ ชุมชนของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ เขาก็เลย ทำเป็นทางยกระดับสูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เส้นทางจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันครับ ตอนนี้เราขับเข้ามาในตัวอำเภอมวกเหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นวงเวียนหอนาฬิกานะครับ ของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นทางเข้าตลาดนัดคาวบอยนะครับ คืออะไรไม่รู้ ไม่เคยมานะครับ นี่คือครั้งแรกของเราเลยนะครับ เข้ามาตัวอำเภอมวกเหล็กนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ